สวัสดีครับ ก็ไม่ดึกนะสามทุ่ม ถึงสามทุ่มเอง อันยองครับอันยองทุกคนนะครับ Thank you Hoa. Hello. You so fast for send send you gift from me. Thank you กำลังเลิกสวัสดีครับ Thank you so much Hoa. Love you. ฮะ สวัสดีครับบองใจสวัสดีครับกำลังเลิกพอดี วันนี้ออกกำลังกายรอบดึก เอาสิ่งที่เรากินมาในวันนี้ออกไปให้หมด ขอบคุณนะครับ อืมเจฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ กล้ามอกกล้ามแขนมา แต่เล่นขานะ วันนี้เล่นขา กล้ามแน่นมากขอบคุณครับ เล่นบ่อยเล่นบ่อย เดี๋ยว เออเพิ่งมา กลับเป็นอะไรเหรอหึ อะไรเหรอครับ ปรับคือ ใน six thank you How thank you hello you รู้นะ ถึงตัวจะใหญ่แต่ตัว เล็กในสายตาแม่แม่ใช่ครับ ขอดูหน้าอกชัดๆเต็มๆ เดี๋ยวไว้ร่างทองเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวถ่ายถ่ายลง เดี๋ยวปั้นร่างทองก่อนนะครับตอนนี้ ขอปั้นร่างทองก่อนนะครับ Thank you for gift our you รู้นะ thank you สวัสดีครับ โอ้ Do you miss me ฮาวะ Pretty Thank you ครับ for Frank Oh thank you thank you thank you for give you Lula โอม ปากผมแล้วครับผมโดน เปิดครับบางทีก็เปิดเพลงถ้าผมใส่หูฟังมันก็จะแบบ ตัดเสียงรบกวนอาจจะไม่ได้ยินไงครับแต่ว่า เขาเปิดทุกวันอยู่แล้ว Yes meet you always meet you ใช่แล้ว นิดนึงออกกำลังกายดึกนิดนึงครับ Oh thank you so much so much I love you เออ เดี๋ยวว่าจะไปเล่นอย่างอื่นต่อ เดี๋ยวเราเล่นอันนี้ครับ เล่นอก สักนิดหนึ่ง ท่าหนึ่ง อันนี้คือน้ำหนักที่เราเล่นนะครับ ไม่รู้ใครเล่นไว้ ประมาณ ยี่สิบโลลูกละสิบสิบเอ็ดโล ประมาณยี่สิบสองโลนะครับ ฮัลโหลลิลิ เอาวะคิดถึงครั้งกับที่คิดถึงมาเลย To you ฮาวา ใช่ครับผมปากแตก อ่า <laughs> ดู เหล็กฟาดปากผม ตลกมาก อืม ปากปากแตกครับ เหล็กมันฟาดปากผม <laughs> Yes ฮาวา I know นิดนึง ถลอกเฉยๆสองสามวันก็หายแล้วครับ Spider-Man Frankie Yes I'm very strong Leo hello สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่โบ๊ทครับ ราชาผู้ปักธงสวัสดีครับพี่โบ๊ท Note um today I am not singing Monster Go Wow, thank you.
Oh, you. Thank you for gift, Hawa. Love you, thank you. <laughs> Oh, thank you. Um, twenty-five kilogram. Twenty, twenty-five, twenty-five. ไม่เป็นไร to you. Same, same. มีครับ มีซีรีส์ครับ มีซีรีส์อ๋อ ซีรีส์มีวัน ปีหน้าครับ Thank you. ซีรีส์เหรอเอ่อปีหน้าเลยอ่ะ ซีรีส์อ่ะ เป็นโปรเจกต์ใหม่ครับ Good man, thank you. โอ้ฮาวา now ตอนนี้ now thirty thirtyกิโลกรัม Let's go.
เดี๋ยวเรา เล่นอกเสร็จแล้วก็ไปไฟอกนิดนึง นี่ แล้วก็ One set, one set, last set. Monster, our monster, um you send together next month, okay? Okay, next month. <laughs> Thank you so much. อีกเซตเดียวครับ ไปแล้วนะ เดี๋ยวมาใหม่ โอเคครับ ได้เลย อ่า cool man Sunny Hello ชินเจ้า Hello Yusuf อะไรอ่ะ พี่ you so cool, thank you Litan. What อ๋อ มาตอนวันสองทุ่มอะวันนี้แล้วก็เล่นขาไปแล้วก็ มาเล่นอก ไม่อยากเล่นขาเยอะเดี๋ยวเป็นเหมือนวันนั้นนะพอมัน พอไปวิ่งปุ๊บขาตึงมากวิ่งไม่ได้ ตัว หน้าแดงเลย แขนกับหน้า หน้าแดงเลย เราเล่นอะไรต่อตี dip ดีกว่าเรา dip ดีกว่า dip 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 ดูเล่น เดี๋ยวไปเล่นไหลดีกว่าครับวันนี้เล่นมันทุกส่วนไปเลย อุ๊ย shit No um like สวัสดีครับ วันนี้เราจะเล่น เล่นไหลด้วยนะครับ กิโลดี สักเจ็ดสิบห้าปอนด์ก็ได้ เราเล่น นะครับ Yes วะ Hi สุยงสวัสดีจ้า ซิลินสวัสดีครับ นิลินขอโทษทีครับ So cool boy thank you. ใช่แต่แต่ว่ามัน ถ้าไม่ได้ทำข้างหลังเลยแต่คิดอยู่ว่าจะเล่นดัมเบลหรือว่า เล่นไอ้นี้ดี โอ้ ขอบคุณครับมาเล่นด้วยกันไหม ผมเพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณ จะสองเดือนละ ถ้าหมดเดือนนี้ก็คือนี่แหละประมาณสองเดือนผมเพิ่งกลับมาเล่นได้สองเดือน หลังจากที่พักไปประมาณ ปี เอ้ย ประมาณพักไปเก้าเดือน สวัสดีครับ <laughs> You're so you're so cute. You kawaii. Yes, how I am strong, strong, strong. เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะ ยิมมันจะปิดแล้วครับ ดูกล้ามนะให้ได้นะ Yes.
แต่ลีนขึ้นไปเนี่ยไปดูดูลีนขึ้นอ่ะก็ลีนขึ้นปะ
เลี้ยงเหรอพี่
แม่พี่ก็ดูลีนขึ้นเนี่ยกล้ามพันเนี่ย
ใช่ <laughs> นี่แต่ผมพยายามบักอยู่อะ
เขาเหรอ
ใช่ช่วงนี้ก็แบบกินเยอะแต่ว่ากินไม่ถึงเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่
แต่ดูตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ
ฮะ นิด
เป็นเพราะใส่เสื้อตัวนี้ตอนแรกใส่ไม่ได้ใส่มาหรือเปล่า
อาจจะใส่เสื้อตัวเล็ก
ใช่ไหม
ฮะ เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะทุกคนครับ เดี๋ยวไปไปแล้วเพราะว่าลิมยิมจะปิดแล้ว บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ เจอกันเดือนหน้านะ งั้นมาต่อกันใหม่เอ้าคนไทยเหรอครับเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ บ๊ายบาย Love you Love you ฮาวาอะไรนะ ชื่ออะไรนะ ไคโตะสวัสดีครับ พี่ไคโตะ อีกเซตหนึ่ง ไปแล้ว บ๊ายบายเดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมมาไลฟ์บ่อย ผมมาไลฟ์ใหม่ไม่ใช่ผมมาไลฟ์บ่อย เดี๋ยวผมมาไลฟ์แป๊บเดียว เดี๋ยวผมมา ผมมาบ่อยอยู่นะ Good night sweet dream บ๊ายบาย บ๊ายบาย See you next time บายครับ